สวัสดีค่ะ EP นี้พบกันกับฝ้ายอีกเช่นเคยเนาะ หลายคนคงสงสัยว่าพ่อแม่พันธุ์ที่เราเอามาเพาะด้วงนี้ เราได้มาอย่างไรนะคะ พ่อแม่พันธุ์ เราทำวิธีไหนบ้างถึงจะได้ตัวพ่อแม่พันธุ์ตัวนี้ออกมา ของฝ้ายก็จะเริ่มจากตัวด้วง การเพาะเลี้ยงด้วง 45 วันให้มี สีน้ำตาลเข้มแล้วก็แก่จัด แล้วก็นำไปเข้าฝักเนาะ เข้าฝักแล้วก็ประมาณ 15 วัน ฝ้ายจะเก็บฝักออกมาจะเป็นฝักแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอามาใส่ในกะละมังตัวนี้ไว้ อีกประมาณ 7-10 วัน ตัวพ่อแม่พันธุ์ก็จะเริ่มทยอยออกมาค่ะ เฉลี่ยแล้วในการทำพ่อแม่พันธุ์ครั้งนี้ฝ้ายจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 70-80 วัน เดี๋ยววันนี้ฝ้ายจะพาเพื่อนๆไปเก็บพ่อแม่พันธุ์กันค่ะ ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ วันนี้เพิ่งเก็บวันแรกค่ะ เขาก็ยังออกไม่หมด เขาก็จะเริ่มทยอยออกมา ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ ปลายงวงสั้นชี้ตรง ปลายงวงจะมีเรียว มีไร ขนสีดำๆนะคะ เริ่มทยอยออกมาเยอะแล้วค่ะ ฝ้ายจะปล่อยให้เขาออกมาก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่า เขาออกมาไม่หมด ฝ้ายก็จะทำคลอดเขา ก็คือการช่วยใช้กรรไกรตัด ตัวนี้จะเป็น ซ้ายมือจะเป็นตัวเมีย ขวามือจะเป็นตัวผู้ ตัวผู้ค่ะ อันนี้ก็ตัวผู้ สวย ตัวผู้เหมือนกัน กะละมังก่อนตัวเมียเยอะ กะละมังนี้ตัวผู้เยอะ ตัวนี้ตัวเมียค่ะ อันนี้เมียทั้งคู่ ตัวนี้ก็เมีย งวงยาวปลายเรียวเล็ก ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวเมีย ฝั่งขวาจะเป็นตัวผู้ สังเกตดูนะคะ เห็นไหม ตัวผู้จะมี ไรขนอยู่ตรงปลายงวง ตัวเมีย ขวาผู้ ซ้ายเมีย ตัวเมียกับตัวเมีย ขวาเมีย ซ้ายผู้ ตัวเมียค่ะ อันนี้ตัวผู้ อันนี้เป็นคลิปเก็บพ่อแม่พันธุ์เนาะ แต่ก็จะ เป็นการสอนแยกเพศ ผู้เมียไปด้วย สำหรับมือใหม่ที่แยกยังไม่เป็นค่ะ ฝั่งขวาของฝ้ายจะเป็นตัวผู้ ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวเมีย อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย ตัวผู้ค่ะ อันนี้ตัวผู้ ให้เห็นชัดๆเนาะ ตัวผู้สังเกตจะมีตัว ลายขนสีดำๆชัดไหมคะ เนี่ย อันนี้ตัวเมียเกาะแน่นเชียว อันนี้ก็ตัวผู้ อันนี้ผู้นะคะ ส่วนเมียจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือผู้ จะทยอยเก็บอยู่อย่างนี้ประมาณ 2-3 วันค่ะ ส่วนตัวในกะละมังที่ฝ้ายพักไว้แยกผู้แยกเมียก็จะมีกล้วยแตงโมและก็อ้อย เพื่อให้พ่อแม่พันธุ์ได้กินนะคะ ตัวผู้ ผู้ค่ะ อันนี้ก็ผู้ ผู้เหมือนกัน อันนี้ก็ผู้ กะละมังนี้ผู้เยอะค่ะ กะละมังก่อนมีแต่ตัวเมีย อันนี้ก็ผู้ ผู้ น่าจะหมดแล้ว ผู้เหมือนกัน หมดแล้วค่ะ สำหรับคลิปหน้าเนาะฝ้ายจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝ้ายเนาะ รอต่อไปอีกประมาณ 2-3 วัน แล้วก็จะพักพ่อแม่พันธุ์ให้เขากินอาหารให้อิ่ม อีกประมาณ 4-5 วัน ฝ้ายถึงจะลงกะละมังฟักใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ไฟลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย